สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่รัชครับผมเป็นจั่งใดอยู่ผู้เดียวเหงาบ่
อืมมีแนวสิอ้าง เว้ย เหงามื้อคืนนี่ฝนตก
<laughs> คือได้ข่าวว่าสิเลี้ยงปลาในเรือน <laughs> ไสไสไสเรือน
<laughs> ฝนตก อันเฮียนหลังบักใหญ่บักเขือก็บ่มีหม้องอยู่
อิหยังเกาะ
หมาพญาเล็ก
แม่
เพิ่นเอามาแม่ลูก
แม่เรือนหลังบักใหญ่บักเตติ
อันเป็นฮู้สวอแซแวหม้องใดอีแม่ได้เอากะละมังมาตั้งไว้ซุหม้องมื้อคืนนี่ก็ไม่ยสวย ฟ้าฮ้องไม่ยสวยก็บอกใต้หมอบอยู่ <laughs> ตั้งแต่ลิตนทั้งอยากเบิ่งหมอลำ
เออ
ปิดตลาดปิดซะแม่ใหญ่บ่เบิ่งดอกว่าซั่น
อยากเอออยากเบิ่งไลฟ์สดก็อยากเบิ่ง
อือปิดซะปิดซะแม่ใหญ่บ่เบิ่งดอกพอแต่ปิดโทรทัศน์แล้วฟ้าฮ้องต่ำขึ้นแม่ใหญ่สวยก็บอกใต้หมอบอยู่ใต้โซฟา
ยากนำสระน้ำก็ยาก
อืมยากน้ำตาน้ำก็ยาก
แต่สวรรค์พี่น้องเบิ่ง
แต่ว่าลมคักอีหลีมื้อคืนลมลมลมคักอีหลี
แม่รัฐว่าเรือนหลังบักใหญ่บักเตว่าซั้น มีแต่หม้องรั่ว
มีแต่หม่องหัว
<laughs> คันหัวหน้าได้ยินแล้วก็
ไอ้ภาพเพิ่นเข้าไปเบิ่งไปหมองมันหัว
ไสไสพาพาผมไปเบิ่งแหน่แม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิหาว่าอั่น
ทั้งขอทั้งตัว
เอาอิหยังนี่ป๊าดจ่อยลงเดะนี่
แม่ก็ได้ จอยลงจนว่าจะขอเสือไป
จ่อยลงบ่
ตัวลงเป็นเด็กขวดเสือไป
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิหาว่าแม่รัฐเว้าโพด
พุ่นน่ะตรงนี้ห้อยน้ำนี่อันหมองนี้แม่รัดยังบ่ทันได้เซ็ตอยู่นี่
เอาอีหลีล่ะพี่น้อง
รีวิว
พุ่นพุ่นพุ่น
รีวิวบ้านเนี่ยบอย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เข้ามาเข้ามาเบิ่ง
ผมนึกว่าแม่นแม่รัฐเว้าอั่น
รีวิวสำนักงานค่ะ
มันอั่น
มันมันต่อเติมไงแล้วมันอ่ะยาแนวมัน
อืม
บ้านรีโนเวต
ไม่นะ
โอ้
อืม
มัน
มันไม่ธรรมดา
เมื่อมันเมื่อมันเปลี่ยน
เอาตีนผมคือดำแท้แม่เช็ดเอาเลย
เดี๋ยวแม่สิมาถูอยู่
ผมนึกว่าแม่นแม่รัฐเว้าเล่นบ่ได้แท้มันอีหลีตัวนี้
บ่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 
เดี๋ยวสิหาว่าตั๋วติแม่
เอาฝนตกอยู่พุ่น แต่ว่าน้ำไหลอยู่ในพี่บ่มบ่มอยู่เอ้า
บ่มีฮอดหม้องอยู่ แม่ใหญ่
บ่มีฮอดหม้องอยู่
แม่ใหญ่สวยกับบักชายอยู่คนละมุมติ
เออฟ้าฮ้องขึ้นไปได้มีสวยก็บักได้แมบอยู่อืม
เฮ็ดบาป
ตั้งแต่อีตน
เฮ็ดบาปผู้เฒ่าเนาะ
เจ้าของก็อันแล่นเฮียนพี่กับเฮียนพุ่น
เอาหอนได้ไหม
ไปเบิ่งลูกชายแดน
ทั้งไห้ทั้งหอนเลย
ขนมมาฝาก
อืม
ข้าวต้มมาฝาก
จากบ่าวโอเมืองอำนาจพู้นเดะนี่
อืม
เลามาเล่นนำเมื่อคืนนี้
อาดน้ำมื้อคืนนี่เพียงอันขาเข้าไปได้น้ำมื้อนี่บ่บ่บ่แม่นน้อยๆเดะ
เหงา เอ้า น้ำท่วมติแม่ นำเดือนเดือนเดือนนี้
มันระบายมันไหลลงพุ่นไหลออกหน้าบ้านปะคิดเบิ่งว่าลมแรงบ่แรงประตูเฮาอยู่จั่งซี้ส่ำกันกับเวทีเฮามื้ออยู่อั่นบ้านนั้น
อืม ประตูเงือก ประตูวึบวับวึบวับเลยแม่นบ่
บ้านอันนั้นแหมบ้าน
บ้าน บ้านพระเอกแบงค์
แม่นอยู่จั่งซี้ล่ะเอาเอาอย่าล้มเด้ออย่าล้มอย่าล้มว่าซั่นดอก
อืม โอ้ ตาย้าน เมื่อคืนเวทีก็ตาย้านคือกัน ดีแหน่แต่มันนั่น
ลมแรงคักอีหลี
มัน เรามีประสบการณ์แล้วเราก็เลย อั่น ดึงเชือกทันแหม
จ้ะ จ้ะ
ดึงเชือก เซฟ คือเรา safety ไปก่อนเลย
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องแม่รัฐอยู่กับยายสวยสองคน
รบกันอยู่นี่ล่ะกับแม่ใหญ่
<laughs> กับบักชายกับ
กับบักชาย
อีส้มโอ
ส้มโออีใบโพธิ์ยามมื้อแลงปล่อยแล่นแตกสวดสวด
<laughs> กับลูกลูกหลานหลานเพิ่น
มีชีวิตชีวาอีกอย่างหนึ่ง
กับน้องมัดบ่น้องมัด น้องมัดพาน้องมัดพายายไปหาหมอแม่นบ่
น้องมัดอืม น้องมัดพายายไป
เป็นผู้ขับรถพาไป อื
มื้อนึงก็เข้าไปในสวนก็ไปแบกหน่อไม้ออกมาถุงปุ๋ยหนึ่ง
ป๊า
มาต้มมื้อนี้ละมื้อเจ้าสิได้กินหน่อไม้
ป๊าด ฝีมือยายสวย
<laughs> ไปต้มไปต้มเคียนแม่นทั้งเคียนไว้
ฝีมือยายสวยบ่ ป๊าดพี่น้อง ยายเพิ่นก็คิดนำหลาน ย้าน ย้านลูกลูกบ่มีแนวอยู่แนวกิน
ย้านลูกๆหลานๆบ่มีแนวกิน
เอ้ย ตาสะออน พู้น
หน่อไม้ก็มีตั้งแต่หน่อเท่าคุกเข่านี่
<laughs> เรือนเดินบักกว้างหลังบักใหญ่บักเตพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่รัชว่าได้สระน้ำว่าซั้นเมื่อคืนนี้
กับแม่ใหญ่เฒ่าสวย
<laughs>
ยายไปนอนถ้าไปไปเขาไปนอนว่าซั่นดอก
เออ เป็นห่วงเรือนบัดนี้ยายก็บ่นอน
ยายก็บ่นอนย่างลบเข้าลบออกลบเข้าลบออกบัดนี้อั่น
เออ <laughs>
หูก็จังบ่ใส่บัดนี้เราสิใส่หูอั่นนี่เนาะ
เออ เว้ากันก็บ่ได้ยินบัดนี้ติ <laughs>
อืม จักว่าเสียงฟ้าจักว่าเสียงลมเซ็งกันอยู่บัดนี้บักไส้ก็เห่าเพราะบักไส้อ้าวว่าซั่นดอก
ม่วนกุ๊บ
ม่วน
<laughs> มื้อแลงแม่ แม่ไปบ่นี่
เบิ่งกันเบิ่งกันก็บ่แน่อาจจะไป
ต้อง บ่ไปไล่แม่แตนออกติมื้อแลงนี้ <laughs> แม่แตนไล่ออกหลายมื้อแล้วเดะ <laughs>
ฮะ โอ้ยบ่ทันได้ฮอดวาระเนาะ
โอ้ บ่ บ่ทันได้ฮอด
ทันได้ถึงกำหนด
บ่
<laughs> ทันได้ถึงกำหนด
<laughs> โอเคแม่ เดี๋ยวลูกไปพักผ่อนก่อน ขอบคุณแม่รัชหลายหลายครับผมบ๊ายบา
จ้าบักหลาก็นอนจ้ะพักผ่อนบ๊ายบาย
ย <laughs>